ดูเหมือนว่าจะเลี่ยงไม่ได้จริงๆสินะ แล้วคนนั้นใครน่ะ
ก็คงเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ส่วนแขกของเราในวันนี้มีอะไรที่จะต้องสาสางกับเจ้าอยู่ เจ้าคือผู้ที่ทรยศต่อความมืด เหมือนกับที่เจ้าทรยศแสงสว่าง
เหรอ ก็ไม่ได้ฟังดูแย่มากนะ
มันคือสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในความทรงจำของพวกเรา เป็นโนบอดี้ที่ถูกลืมเลือนอย่างแท้จริง
สิ่งที่อยู่ตรงหน้านายตอนนี้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ จากข้อมูลของเวกเซนที่ยังหลงเหลืออยู่ รวมทั้งผลการทดลองอีกหลายอย่างของเซฮานอสหนุ่ม
มันถูกลบออกไปจากทุกๆความทรงจำและแม้กระทั่งตัวของมันเองก็ไม่สามารถบอกได้ว่าตัวเองเป็นใคร ข้าเองก็จำไม่ได้ถึงการมีตัวตนของมัน และก็ไม่สามารถบอกสาเหตุเหมือนกับคนอื่นๆ ช่างเป็นหมากที่สมบูรณ์แบบแก่การต่อสู้ครั้งนี้
ฮะ ตกลงเป็นใครกันล่ะ
ถึงกับต้องเรียกหนึ่งในหัวใจดวงใหม่ทั้งเจ็ดมาเลยเหรอ ดูท่าจะสิ้นหวังนะ
ถ้าหากว่าฉันเป็นคนทรยศ งั้นไคริก็คงจะเป็นไพ่ตายของฉันล่ะนะ <laughs>
เอ๊ะ
ถ้างั้นมันก็คงไม่ใช่ความสิ้นหวัง แต่เป็นความโง่เขลาและบ้าคลั่ง
ฮะ
หากไร้ซึ่งการปะทะกันระหว่างแสงสว่างทั้งเจ็ดและความมืดทั้งสิบสาม ก็ต้องใช้หัวใจทั้งเจ็ดดวงแทน เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องกำจัดเหล่าผู้พิทักษ์ ความโง่เขลาของเจ้ามีมากพอจนทำให้คิดว่าเอาชนะพวกเราได้อย่างนั้นเหรอ
แล้วแกคิดยังไงล่ะ
ฉันว่าแกแพ้แล้ว Axel
เออ แล้วไง
Axel
หืม
ไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหน เจ้าก็ไม่สามารถจะกำจัดสิ่งนี้ได้หรอก
เฮ้ย
ถึงแม้จะไร้ซึ่งความทรงจำทั้งสองฝ่าย
ฮะ พลาดมาพอแล้ว มาพิสูจน์กันไปเลย ฮะ เดี๋ยวนะ คีเบลดนั่น
เหมือนกับของโซระเลย
นี่แก ใช่นายหรือเปล่า Roxas
Roxas
ไม่ นี่ไม่ใช่ Roxas Axel
Roxas Axel
อะ อะ
ผู้หญิงเหรอ
พร้อมลุยนะ
อืม
เฮ้ย อะ
Kairi Axel
โซระ
มาได้จังหวะเลยเว้ย
ตายซะ
พอได้แล้วไอซะ เฮ้ย เสพนัด
ครั้งหนึ่งข้าเคย มอบหมายให้เจ้าจัดการกับผู้ทรยศ แต่การทรยศของเจ้าในตอนนี้กลับร้ายแรงที่สุด มีอะไรจะสั่งเสีย กับนายเหนือหัวไหม
งั้นพอมาคิดคิดดูแล้ว ไอ้ฉันก็ไม่เคยมองว่าแกเป็นนายเหนือหัวของฉันเลยว่ะ
อ่า เป็นแค่ตัวเบี้ย ที่ถูกเขี่ยออกจากกระดานหมากตั้งแต่เนิ่นๆ ถูกหลงลืมและไร้ประโยชน์สิ้นดี
พูดเป็นเล่นนะรู้หรือเปล่าว่าฉันน่ะป๊อปแค่ไหนฮะ กองเชียร์ของฉันน่ะมีเพียบเลยนะจะบอกให้ โทษทีนะบอส แต่ไม่มีใครสั่งท่าน Axel ได้ว่ะ จำใส่กะลาหัวเอาไว้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยยะ
จะบอกว่านี่คือคีเบลดอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเจ้ากำลังจะเล่นปาหีกันเหรอ เฮ้ย
ยะอะ ยะอะ
เฮ้ย
ก็อา เออเอออาอา อา
แผนของพวกเราถูกเจ้าพังไม่รู้กี่ครั้ง มันมากเสียจนข้าขี้เกียจจะนับ แต่มันจบแค่นี้ล่ะ ข้าจะดับแสงสุดท้ายในตัวเจ้า ด้วยความมืด จะแปลพักอีกแล้วเหรอ
เราต้องการเขาแบบเป็นๆ คุณก็รู้
เราต้องการแค่หัวใจของมันเพื่อการหลอมกุญแจ เราไม่ต้องการวิญญาณ โอ้ พวกเจ้าเคยเป็นเพื่อนกันนี่ ถ้างั้นเจ้า ก็จงปลิดชีพมันซะ
เธอ เป็นใครกันแน่
อย่าทำแบบนี้เลย เดี๋ยวสิ ไม่เป็นไรแล้ว เธอพอได้แล้วล่ะ ไม่เป็นไรนะ Xion ฮะ อ๋อ อ๋อ ความทรงจำพวกนี้กำลังกลับมา ฮะ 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 เอ่อฮะ
ตุ๊กตาไร้ประโยชน์
ฮะ
Xion
คีเบลดเจ้าถูกทำลายไปแล้ว ยังคิดจะเล่นบทผู้พิทักษ์แห่งแสงสว่างอยู่อีกหรือยังไง รออยู่เงียบๆซะเถอะ เจ้าสวะ
ฝากติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยล่ะ ไว้เจอกันนะ